ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้แม่บวรลักษณ์ ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ผ่านไปแล้วค่ะ ค่ะรอบนี้เป็นรอบพิเศษโอกาสดีนาทีทองค่ะ รอบโยนนะคะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เป็นลายค่ะ ลายขั้นนะคะ เป็นหมี่ขั้นค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ เป็นไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ไหมมือสองนะคะ ค่ะ เป็นหมี่ขั้นค่ะ ค่ะ มีน้ำหนักมากนะคะ หมี่ขั้นค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นหมี่ขั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หมี่ขั้นค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทนะคะ เป็นไหมมือสองค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ นี่ก็หกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หกร้อยบาทนะคะ เป็นราคารอบพิเศษนะคะ รอบโยนพิเศษโอกาสดีนาทีทองค่ะ ค่ะ เป็นรอบพิเศษนะคะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทนี้ค่ะ มีอยู่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะ คนเก่าคนโบราณท่านจะชอบใส่ผ้าลายแบบนี้ค่ะ คนเก่าคนโบราณนะคะ ค่ะ ออกโทนสีตุ่นๆแบบนี้แหละค่ะ คนเก่าคนโบราณท่านชอบค่ะ ในราคาอยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ ราคาพิเศษค่ะ ผืนใหญ่นะคะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะ ไปตัดกางเกงก็สวยตัดชุดแสกก็งามนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ เป็นราคาพิเศษนะคะ รอบพิเศษค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ ค่ะ คนเก่าคนโบราณชอบโทนสีแบบนี้แหละค่ะ สีทึบๆค่ะ ในราคารอบโยนพิเศษโอกาสดีนาทีทองค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ผ้าไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ผ้าพวกนี้ค่ะ ผ้าไม่มีตำหนิค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ในราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ ไหมมือสองค่ะ สวยค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ นิ่มค่ะ ผ้าพวกนี้จะนิ่มนะคะ ค่ะ นิ่มแล้วก็มีน้ำหนักด้วยค่ะ ค่ะ นี่ก็หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นสีค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ ราคาหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ โอกาสดีนาทีทองรอบพิเศษนะคะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ อ่า นี้ก็หกร้อยบาทนะคะ เป็นรอบ ค่ะ รอบพิเศษค่ะ ค่ะ รอบโยนทุนนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ผ้ามือสองค่ะ แม่บอลรักผ้าไหมมือสองค่ะ เจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ ที่นั่งดูคุณยายอยู่นะคะ ค่ะ ที่นั่งดูคุณยายอยู่ค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะ แอดไลน์เข้าหาคุณยายนะคะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ นี่ก็หกร้อยบาทนะคะ เนื้อผ้านิ่มค่ะ นิ่มมีน้ำหนักนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ราคารอบพิเศษค่ะ หกร้อยบาทค่ะ เอาไปตัดกางเกงก็สวยตัดกระโปรงก็งามนะคะ ผ้ามือสองนี่ค่ะ ออกโทนสีตุ่นๆนะคะ สวยค่ะ ในราคาหกร้อยบาทค่ะ เป็นรอบพิเศษนะคะ ค่ะ รอบพิเศษหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นราคาพิเศษนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ รอบพิเศษค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะ โอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ คนเก่าคนโบราณชอบทอผ้าแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นหมี่ขั้นนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทนะคะ เป็นผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายด้วยนะคะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หกร้อยบาทค่ะ เป็นรอบพิเศษนะคะ นาทีทองค่ะ โอกาสดีนาทีทองนะคะ รอบพิเศษค่ะ ราคาหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองค่ะ สวยทุกผืนนิ่มทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะหกร้อยบาทค่ะ ค่ะราคาหกร้อยบาทรอบพิเศษนะคะ โอกาสดีนาทีทองรอบพิเศษนะคะ ค่ะสีดำผืนนี้ค่ะ ราคาพิเศษนะคะ ผ้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะ ค่ะเป็นโอกาสดีนาทีทองแปดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ใช้งานนะคะแปดร้อยบาทค่ะ ค่ะแปดร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าเก่าเก็บโบราณค่ะ ยังไม่ได้ใช้งานค่ะ ค่ะผืนนี้สามร้อยบาทนะคะ เอวสามสิบค่ะ ยี่สิบเก้าสามสิบนี่แหละเขาบอกอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าคนขายนี้ บอกแบบบอกคุณยายว่ายี่สิบเก้าและสามสิบเขาว่าอย่างนี้ค่ะ ค่ะราคาสามร้อยบาทค่ะ ค่ะโอกาสดีนาทีทองนะคะ ค่ะตัดสำเร็จเรียบร้อยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ถูกมากค่ะ ผ้าสภาพใหม่สภาพดีไม่มีตำหนินะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณยายนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ